สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับด็อกเตอร์หมอหมีนะครับ ในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของปัญหากระดูกข้อศอกที่หักตั้งแต่เด็กนะ เราถึงได้เอาข้อศอกมาตั้งตรงนี้นะครับนะปัญหาเรื่องกระดูกข้อศอกเนี่ยที่เราพบได้บ่อยๆนะฮะที่เกิดจากกระดูกหักในวัยเด็กแล้วมีปัญหาจนกระทั่งตอนโตเนี่ยมีทั้งหมด 2 อย่างนะครับ อย่างที่ 1 คือการผิดรูปนะครับ หรือเขาเรียกว่าแขนคอกนะ อย่างที่ 2 ก็คือการที่กระดูกศอกเนี่ยนะข้อศอกปกติมันจะเหยียดได้สุดงอได้ประมาณ 150 องศา แต่ปัญหาของข้อศอกคือไม่สามารถเหยียดได้สุด ไม่สามารถงอได้สุดนะฮะหรือเรียกว่าข้อศอกติดนั่นเองนะครับ จริงๆมีอีกอันนึงก็คือข้อศอกหลวม แต่ส่วนใหญ่พวกนั้นเนี่ยพบน้อยนะครับ ส่วนใหญ่หักแล้วเนี่ยพอเวลาเราต้องใส่เฝือกตั้งแต่ตอนเด็กเนี่ยนะฮะหรือมีการผ่าตัดนะโอกาสที่จะเกิดได้2อย่างก็คือผิดรูปหรือข้อศอกติดนะครับนะเรามาดูที่เรื่องของกายวิภาคกันนะกายวิภาคเนี่ยปกติกระดูกแขน ข้อศอกคนเราเนี่ยจะประกอบไปด้วยกระดูกอันนี้กระดูกต้นแขน แล้วก็กระดูกตรงบริเวณท่อนแขนนะครับ ท่อนแขนมีอยู่2อันนะที่หักบ่อยๆเนี่ยนะฮะก็คือกระดูกชิ้นนี้นะส่วนใหญ่ชิ้นนี้เนี่ยมันจะหักผ่านตรงนี้เลยนะครับ นะ ในเด็กเนี่ยท่าที่พบบ่อยนะก็คือ ลงอย่างนี้ ลงอย่างนี้เต็มๆเนี่ยนะฮะหรือลงแขนยันพื้นก็ตาม นะเมื่อลงกระแทกศอกเข้าไปอย่างเงี้ยกระดูกมันจะงุ้มปุ๊บเข้าไปอย่างนี้นะฮะ ทีนี้การรักษาในเด็กส่วนใหญ่นะฮะมักจะดึงแล้วใส่เฝือกก็สามารถหายได้แต่ในบางรายอาจต้องมีการผ่าตัดใส่เหล็กดาม ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอผ่านไปเนี่ยหลังจากไม่ว่าคุณจะผ่าหรือไม่ผ่าเนี่ยนะฮะต้องใส่เฝือกประมาณ6สัปดาห์ถึง8สัปดาห์ พอใส่เฝือกเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะถ้าใครที่มีลูกมีหลานนะแล้วเคยมีกระดูกศอกหักและขณะนี้มีปัญหา2อย่างที่ผมว่านะคือศอกติดหรือศอกผิดรูปเนี่ยก็ให้มาฟังนะครับนะเพราะเวลาผ่านไปเนี่ยนะฮะเมื่อกระดูกมันติดแล้วเนี่ยนะฮะมีโอกาสที่กระดูกเนี่ย มันจะค่อยๆเอียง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 ปกติแขนคนเราดูท่อนแขนนะฮะนะถ้าเป็นผู้ชายมันจะตรงถ้าเป็นผู้หญิงมันจะ เอียงออกหน่อยๆประมาณนี้นะครับนะแต่ในโรคแขนคอกเนี่ยคือกระดูกเนี่ยพอมันหักปุ๊บมันมีการเจริญเติบโตของสองฝั่งที่ต่างกันจึงทำให้แขนมันจะอยู่ในรูปร่างลักษณะนี้คือตรงบริเวณนี้มันจะเอียงนะฮะทำให้แขนอยู่ในรูปนี้ เมื่อแขนอยู่อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเดินไม่ได้เพราะมันติดสะโพกปกติแขนของเราต้องออกนิดๆอย่างนี้เพื่อให้มันไม่ติดสะโพก แต่ปรากฏพอมันเอียงเข้ามันก็ติดสะโพกนี้เดินไม่ได้และเสียบุคลิกนะครับอันนี้เรียกว่าโรคแขนคอกเมื่อไหร่ถึงเรียกแขนคอกก็คือองศาเนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิน0องศาเข้าไปทางด้านใน ถือว่าแขนคอกทันทีนะครับนะแล้วก็อีกอันนึงคือปัญหาเรื่องศอกติดนะศอกติดก็คือพอเราใส่เฝือกไว้เนี่ยพอกระดูกติดปุ๊บปรากฏกระดูกทางด้านหน้าเนี่ยนะที่มันมีการเชื่อมตัวเองมันงอกออกมาเกินที่มันควรจะเป็นนะฮะดังภาพนะฮะ นะเคสที่อยู่ในภาพเนี่ยก็คือปัญหาคือเขากระดูกหักเมื่อ4 ปีก่อน แล้วปรากฏว่ากระดูกเนี่ยมันงอกยื่นออกมาเยอะเกินไป ส่วนกระดูกชิ้นนี้เนี่ยนะฮะที่มันเป็นตัวเหมือนประแจเนาะ ตรงเนี้ยมันก็นูนมากเกินไปทำให้เขาอยู่ในท่างอติด 90 องศาขยับได้แค่เนี้ย นะครับนะ คนที่มีปัญหา 2 อย่างนี้นะฮะไม่ว่าจะศอกติด งอขยับเหยียดไม่ได้ หรือเหยียดไม่สุดก็ตาม กับอีกอันหนึ่งคือแขนผิดรูปคือแขนคอก พวกนี้การรักษาเป็นยังไงนะเราเริ่มที่แขนคอกก่อน นะแขนคอกเนี่ย ตรงกระดูกตรงเนี้ยมันเอียงใช่ไหมฮะวิธีการปัจจุบันเนี่ยเราก็จะรอให้เด็กอะ โตเต็มที่ก่อน รวมถึงศอกติดด้วยนะเราจะต้องรอให้เด็กเนี่ย อายุสักประมาณถ้าผู้หญิงเนี่ยนะโตเต็มที่คือหลังมีประจำเดือนมาแล้ว2 ปีนะครับหรืออายุก็ประมาณโดยเฉลี่ย 15-16 ปีนะฮะส่วนผู้ชายเนี่ยนะมันจะนานกว่านั้นนะครับนะก็จะประมาณสัก 18-19 ปีนะเอาให้โตให้สุดก่อนเพื่อ ทำให้เรารู้ว่ามุมมันจะไม่เปลี่ยนอีกแล้วเพราะถ้าเราทำตอนเด็กพอทำเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันเปลี่ยนอีกมุมเปลี่ยนต้องมาทำใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำทีเดียวหลังที่โตแล้วนะเพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่าหมอหลายๆท่านเนี่ยพอเกิดปัญหาตอนเด็กเขาจะบอกโอ๊ยไม่เป็นไรรอโตก่อนนี่แหละรอให้โตเต็มวัยนะครับนะหรือเข้าวัยเลยวัยรุ่นไปเป็นวัยผู้ใหญ่ก่อนนะฮะนี่เราก็เริ่มมาทำได้ทีนี้การผ่าตัดส่วนใหญ่นะก็จะแก้ปัญหาพวกนี้ได้นะครับการดัดการทำไคโรแพคติก การกายภาพการยืดคือบางทีเราเห็นว่ามันผิดรูปใช่ไหมเราก็จะพยายามไปดัดไปอะไรมัน ไม่ช่วยนะจำไว้เลยไม่มีการช่วยนะครับสิ่งที่จะช่วยก็คือการผ่าตัดเท่านั้นใน2อย่างนี้นะ ฮะทีนี้ถ้าในกรณีแรกแขนคอกใช่ไหมฮะมันเอียงใช่ไหมเราก็ต้องไปตัดกระดูกเป็นสามเหลี่ยมเป็นรูปลิ่ม เพื่อที่จะ กดมันให้มันกลับเข้ามาเหมือนปกตินะแต่ในทางเทคนิคเนี่ยมันจะยากกว่านั้นนะเราต้องมีการใส่เหล็กดามด้วยนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีการแก้ปัญหาได้ทำให้แขนสวยงามขึ้นนะแต่จริงๆอ่ะคนที่เป็นแขนคอกเนี่ยนะฮะพอโตขึ้นเนี่ยการใช้งานเขาค่อนข้างปกติเลยเพียงแต่มันไม่สวยงามเท่านั้นเองนะครับก็อันนี้ก็ลองประเมินดูถ้าใครต้องการความสวยงามเพิ่มขึ้น โดยที่ฟังก์ชันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็ผ่าตัดแก้รูปได้ส่วนอันที่2อันนี้ส่วนใหญ่คนไข้เลือกจะผ่าตัดเหตุผลก็เพราะว่า พอเวลามันติดเนี่ยมันใช้งานไม่ได้ปกติศอกคนเราเนี่ยนะ ถ้าเหยียดไม่สุดนะฮะ มันมักจะมีปัญหาพอเวลาเราไปยกของนู่นนี่อะไรเงี้ยนะ หรือเราเอื้อมหยิบของนะแต่งอเนี่ย ถ้าเรางอได้แค่90องศาเราจับหน้าไม่ได้ส่วนใหญ่งอเนี่ยนะฮะประมาณสัก120ถึง130เราจะจับหน้าได้นะครับนะเหยียดเนี่ยอาจจะติดสัก5องศา10องศาไม่ค่อยเป็นไรนะครับเพราะฉะนั้น motion ที่ศอกที่คนเราควรจะเป็นเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณสักจริงๆ0ก็ดีที่สุดนะฮะแล้วก็งอได้ประมาณสัก130องศาก็โอเคละนะมากกว่านี้อาจจะไม่ได้จำเป็นมากแต่ว่าถ้าได้ก็ดีนะนี้ในกรณีศอกที่นำเป็นตัวอย่างเนี่ยเห็นไหมฮะเขาจะงอได้แค่90องศาอยู่เงี้ยเพราะว่ามันมีกระดูกด้านหน้าที่บล็อกอยู่กระดูกด้านหน้าตรงนี้บล็อกหมดเลยบล็อกไม่สามารถที่จะงอได้ด้านหลังก็มีกระดูกติดอยู่ใน ด้านหลังเนี่ยฮะทำให้มันเหยียดไม่ออกงั้นส่วนใหญ่พวกนี้เราก็ผ่าตัดด้านหน้าเข้าไปไป เจียกระดูกออกให้หมด ด้านหลังดึงกระดูกออกนะครับแล้วก็เจียออกให้มันเป็นร่องให้มันเป็นร่องทั้งหน้าและหลังสำหรับการที่ประแจนี่มันจะหมุนได้นะครับแต่ว่าการทำเนี่ย นอกจากที่มันจะมีกระดูกติดแล้วมันมีเส้นเอ็นที่มันยึดด้วยเพราะเขาอยู่อย่างนี้มา4 ปี นะเพราะฉะนั้น หลังจากที่เราทำเนี่ยก็จะเห็นว่า คนไข้ก็จะเหยียดได้ประมาณสัก ติดอยู่ที่ประมาณ30องศาแต่งอเนี่ยได้ประมาณเกือบ130องศานะฮะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าใช้ชีวิตประจำวันได้หลังจากนี้ก็ต้องไปกายภาพเอานะใครก็ตามนะฮะที่มีปัญหา กระดูกหักในเด็กนะครับแล้วอยากที่จะแก้ปัญหาโดยการผ่าตัดนะครับเพื่อให้รูปร่างสวยงามขึ้นหรือเพื่อให้ใช้งานได้ดีขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นแขนคอกหรือเป็นศอกติดก็ตามอันนี้ก็จะเป็น option ที่สามารถที่จะรักษาได้นะครับแต่ต้องรอให้โตเต็มที่ก่อนนะวันนี้ก็ฝากไว้ง่ายๆนะฮะทั้งเคสตัวอย่างนะครับแล้วก็ วิธีการในการผ่าตัดคร่าวๆนะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ